อันนี้ถ่ายน้ำจิ้มแรกใกล้เลยครับ ให้ลองได้นะครับ
ค่ะ ให้ลองเป็นตัวเลยเหรอ
เอาแบบคำใหญ่เลยครับให้รู้มันกรอบจริงมันสม
เอ อ นี่นะคะพ่อค้าใจดีมากให้เราลองเป็นตัวเลยทุกคนค่ะ
กับ ของร้านครับ
อืม
มันกรอบหอม น้ำจิ้มอร่อย
อืม กรอบด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะหยินอยู่ที่งานเทศกาลอาหารทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปตามหาร้านหมึกทาโกะค่ะ ทุกคนเป็นร้านปลาหมึกที่หากินยากมากๆเลยนะคะ บางงานอาจจะไม่มีให้กินเลยก็ได้ แต่ว่างานนี้มีค่ะทุกคนอยู่ในงานนี้แหละเดี๋ยวเราไปตามหากันนะจ๊ะตามหยินมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าร้านนี้เลยจ้า Kingoctopus ค่ะ เป็นร้านปลาหมึกทาโกะนะคะ ทุกคนปลาหมึกทาโกะนี่ก็คือเป็นปลาหมึกที่หากินยากมากๆเลยใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้พ่อค้ามาจากไหนคะ
มาจากจันทบุรีครับ
มาไกลจากจันทบุรีเลยค่ะทุกคนขายดีไหมจ๊ะ
ครับ ก็ขายดีครับ
ผลตอบรับดีเนาะ
ครับ
วันนี้เตรียมมากี่โลจ๊ะ
วันนี้ก็ประมาณ100 โลเองครับ
100 โลเอง
ครับ
<laughs> โอ้โหมีแบบไหนบ้างคะ
มีแบบไซส์ XL กับไซส์ M มีสองไซส์
วันนี้ไม่มีไซส์ S ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
โอ้ อันนี้ก็คือ อันนี้ในไทยมีไหมคะปลาหมึกนี้
ในไทยน่าจะมีนะ
อันนี้ก็คือเป็นปลาหมึกนำเข้ามาเองเหรอคะ
ใช่ครับนำเข้ามาครับ
โอ้ เป็นปลาหมึกทาโกะนี่เขามาจากประเทศอะไรคะพี่
มันหมึกนี้มันของแฟรนไชส์นะครับของ Kingoctopus อะเป็นของบอสพอดีเป็นของแฟรนไชส์เขา มา รอบหนึ่งครับ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ครับรสเด็ดครับ
รสเด็ดนะคะนี่จะบอกว่าร้านเขาเนี่ยออกมาหลายรายการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
นี่เลยมีรายการอะไรบ้างคะเนี่ย
เยอะมากเลยครับ
<laughs> เยอะมากตามป้ายเลย
ครัว ครับครัวแตกมี
นี่มีคนเด่นคนดังมาลองชิมกัน
ครับเป็นคนดังมาจริงครับ
การันตีได้ใช่ไหมคะนี่เลย
การันตีครับ ความอร่อยกรอบเด้งไม่มีเหนียวนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นทอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
อันนี้เป็นหมึกทอดใช้น้ำมัน
อันนี้เป็น ไซส์ M ใช่ไหมคะ
ไซส์ M ครับ ไซส์ L เป็นตัวนี้นะครับ
ไซส์ XL จะเป็นตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ XL
ใช่ครับ
ไซส์ M จะเป็นราคา
100
100ไซส์ XL
L 200ครับ
โอเคค่ะ เอาอันนี้หนูหนึ่ง
เอาแบบตัดไม่ตัดครับ
เอาตัดค่ะ
เอาตัดเนาะ
ที่จริงไม่ตัดก็ได้นะ
ไม่ตัดก็ได้นะครับถ้าเกิดรีวิว
อันนี้มันไม่เหนียวใช่ไหมคะ
ไม่เหนียวมันจะกรอบเด้งเลยนะครับ
กรอบเด้งเนาะ
ครับผมเป็นแบบกรอบ เด้งมากเลยอ่ะ
โอ้
ไม่เหนียวบางคนก็กลัวว่าเหนียวไม่กล้ากินไง แต่กรอบ
<laughs>
ให้ลองได้นะครับ
ค่ะ ให้ลองเป็นตัวเลยเหรอ <laughs>
เอาแบบคำใหญ่เลยครับจะได้รู้มันกรอบจริงมันสมกับรีวิวของร้านครับ
นี่นะคะพาใจดีมากให้เราลองเป็นตัวเลยทุกคนค่ะ
มันกรอบหอม น้ำจิ้มอร่อย
กรอบด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ได้ครับ
อร่อย
ไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียวค่ะ กรอบกรุบๆเลยอ่ะ
ครับ อันนี้ราดหรือแยกจ๊ะ
ราดเลยค่ะ
อันนี้จะถ่ายน้ำจิ้มได้ใกล้เลยครับ
อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะเอาผักค่ะ
ผักไหม เอาผักไหม ถ้ากินคู่ก็ลำเนี่ยครับอร่อยมากเลย
ใช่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  ลองแบบหั่นเป็นฝอยๆดูกระหล่ำฝอย
อ๋อพอดี บางทีลูกค้าเขาส่วนมากจิ้มมาแล้วครับแต่ไม่บางคนเรากินไม่เป็นเขาก็
<laughs>
จะหนีบเอา
จิ้มไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องหนีบมาเป็นท้ายตะเกียบนะ บางคนก็จิ้มอย่างเงี้ย ครับ นะครับ
นี่เลยจ้าทุกคนเราได้ไซส์
ครับ
M มาแล้วค่ะ ฝากกด subscribe ก็ได้ค่ะพี่หรือช่อง YouTube
โอเคครับ ฝาก
เดี๋ยวให้พี่เขากด sub ให้เรา